สวัสดีครับ ผมเล็กไทคานะครับ วันนี้ก็อยู่กับรถยนต์ Toyota Camry ปี 2015 Up นะครับ วันนี้ได้มาติดตั้งจอ Android นะครับ Kanzen นะฮะขนาดหน้าจอก็ 10 นิ้วนะครับ เรามาดูสเปคคร่าวๆกันนะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นAndroid เวอร์ชัน13 นะครับCPU 2.7 GHz นะครับ RAM 8 ROM 256 นะครับ ซึ่งก็เป็นตัวที่เร็วที่แรงนะครับ หลักๆนะครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของหน้า UI นะครับ ที่ใช้งานง่ายมากที่สุดแล้วนะครับ ที่ผมเคยเล่น Android มานะครับ ในส่วนนี้นะครับไอคอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของเพลงนะครับที่อยู่ในตัวเครื่องหรือไฟล์วิดีโอที่อยู่ในตัว USB นะครับ ก็เราสามารถจะดาวน์โหลดเอามาเก็บไว้ในเครื่องได้นะครับ แล้วก็ระบบควบคุมมัลติมีเดียต่างๆนะครับ ใช้งานได้ตามปกตินะครับนี่นะฮะนะครับ เปลี่ยนโหมดต่างๆนะครับ ได้หมดนะครับก็จะประมาณนี้นะครับระบบนำทางนะครับ แล้วก็กดไปที่ไมค์ได้นะฮะแฟชั่นไอแลนด์ครับเห็นไหมครับ ระบบการประมวลผลเร็วนะครับ รวดเร็วมากนะครับ ก็สามารถจะใช้งานนำทางไปได้เลยนะครับ ในส่วนของแอปต่างๆ ก็จะอยู่ในนี้นะครับ แหล่งรวมแอปนะครับ ขอย้อนกลับมาอีกนิดนึง ตัวนี้ก็จะเป็น Android Auto นะครับ ตัวนี้จะเป็น FM ซึ่ง FM ภาค FM จะเป็นชัดมากนะครับ ครับเห็นไหมฮะ
น ด้านศูนย์
310 ตัวอย่าง พบว่าเมื่อถามถึงความคิดเห็นประชาชนต่อการตัดสินใจของพรรคประชาธิปัตย์ในการร่วมรัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทย
ออกกันไปนะครับ
ตัวอย่าง
แอปนะครับ
94% ระบุว่าไม่เห็นด้วย
มาในส่วนของ Equalizer นะครับ
รองลงมา 14% ไม่ค่อยเห็นด้วยและ
นี่นะฮะ
12% เห็นด้วยอย่างมากมีเพียง 6% เท่านั้นที่ไม่ตอบคำถามนี้ท้ายที่สุดเมื่อถามถึงการเลือกพรรคประชาธิปัตย์ในการเลือกตั้งครั้งหน้า
ย่านความถี่ต่างๆนะครับซึ่งเราพัฒนามาหมดทุกอย่างแล้วนะครับตัวนี้เป็นตัวที่เสียงดีมาก นะครับ
พบว่าประชาชนส่วนใหญ่ 43% จะไม่เลือกพรรคประชาธิปัตย์แล้ว
แล้วก็
รองลงมา
ในส่วนของ
41% ไม่แน่ใจ
YouTube
ขณะที่
นะครับ
17% ระบุว่าจะยังเลือกพรรคประชาธิปัตย์อยู่ อยู่ที่ดาภูคำนวณรายงานค่ะ
และมาติดตามทิศทางข่าวสัปดาห์หน้ากับคุณธิตารีสายสว่างครับ
ทิศทางข่าวสัปดาห์หน้าเริ่มต้นสัปดาห์ติดตาม 9 กันยายนนี้นายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎรเรียกประชุมวิป 3ฝ่ายกำหนดวัน
search หาหรือว่าคำสั่งเสียงก็ได้นะครับ ในการที่เราจะแบ่งแยก2หน้าจอนะครับ เราจะดู YouTube หรือดู Google Map เราก็สามารถจะกดแบ่งแยก2หน้าจอได้นะครับ ก็คือกดที่ด้านบนนี้นะครับ แล้วก็แตะมาตรงที่ตรงนี้ก็จะเป็น2หน้าจอนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็กล้องมองหลังนะครับภาพคมชัดมากนะจะเห็นคิ้วท้ายต่างๆนะครับนี่มุมมองที่กว้างนะครับ ก็โอเคนะครับ รูปแบบงานติดตั้งก็เป็นชุดปลั๊กนะครับ ไม่มีการตัดต่อสายใดๆทั้งสิ้นนะครับรวดเร็วทันใจนะครับ ก็วันนี้ช่างเล็กก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ